ฟังรายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟังด้วยเสียงอ่านจากหนังสือที่ชื่อว่าปริศนาธรรมโกอานหรือโกอันนะครับ เป็น ปริศนาธรรมที่เกี่ยวกับวลีธรรมเพื่อกระตุกจิตแบบเซนนะครับ ซึ่งอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์ได้รวบรวมไว้ แปดร้อย ข้อ ผมก็อ่านมาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่านมาแล้วสองครั้ง อ่านมาหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครั้งที่สอง วันนี้ก็จะอ่านข้อที่สองร้อยแปด สองร้อยเก้าสิบสามนะครับ เป็นตอนที่ ห้าสิบสามนะครับ ต่อจากตอนที่ห้าสิบสองเมื่อวานนี้นะครับ ตอนที่ห้าสิบสาม เริ่มต้นด้วยข้อที่สองร้อยเก้าสิบสาม ชื่อว่า เพียงหลอกลวงจิตไม่ให้จิตคิดปรุงแต่ง เพียงหลอกลวงจิตไม่ให้จิตคิดปรุงแต่งนะครับ การฝึกฝนอบรม ที่บางคน เรียกว่าการปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นอุบายวิธีที่จะไม่ให้จิตก่อรูปความคิดเป็นทวินิยมหรือทวิลักษณ์ของคู่ขึ้น ด้วยความเห็นหรือความเชื่อที่ว่า หากตนหยุดความคิดปรุงแต่งสำเร็จ ก็จะเป็นผู้บรรลุมรรคผลเป็นอริยบุคคล เฉกเช่นพระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลสทั้งหลาย และคิดนึกเอาเองว่าตนจะพ้นทุกอย่างสิ้นเชิง โดยไม่รู้แจ้งจากจิตของตน ว่าการฝึกจิตฝึกฝนจิตหรือการปฏิบัติธรรมวิถีใดก็ตาม ล้วนแต่เป็นเพียงอุบายวิธีหรือเป็นวิถีหลอกลวงจิต เพื่อไม่ให้จิตคิดปรุงแต่งว่ามีตัวตนอย่างแท้จริง นี่คือข้อที่ สองร้อยเก้าสิบสาม นะครับ เพียงหลอกลวงจิตไม่ให้จิตคิดปรุงแต่ง ต่อไปข้อที่สองร้อย เก้าสิบสี่นะครับ ชื่อว่า สภาวธรรมแห่งจิตอยู่เหนือถ้อยคำและภาษา สภาวธรรมแห่งจิตอยู่เหนือถ้อยคำและภาษานะครับ ผู้มีปัญญาญาณคือผู้ที่เข้าใจหรือ รู้แจ้ง ว่ามีสภาวธรรม ใดที่ รู้ว่าไม่มีสภาวธรรมใดที่ใครบรรลุถึง และไม่มีสภาวะธรรมใดที่บรรลุถึงไม่ได้ รวมทั้งผู้นั้นก็จะเห็นอย่างแจ่มแจ้งอีกว่าทั้งพุทธวิธี พุทธวิถี และนามารวิถี ก็ล้วนแต่เป็นการใช้ภาษาหรือ คำสมมุติ ในการทำความเข้าใจอะไร บางอย่างเท่านั้น กระนั้นสิ่งที่อริยบุคคลประจักษ์แจ้ง คือประจักษ์แจ้งต่อจิตเดิมแท้ ว่าปราศจากสภาวะใดๆมันไม่ใช่ของเหลี่ยมหรือของกลม ไม่ใช่ใหญ่หรือเล็ก มันปราศจากทั้งความแตกต่างและความเหมือน มันอยู่เหนือการกระทำและไม่กระทำทั้งปวง มันเป็นสิ่งที่อยู่เหนือถ้อยคำและภาษาใดๆนะครับ มันอยู่เหนือถ้อย ถ้อยคำ และภาษาใดๆนะครับนี่คือข้อที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ สภาวะธรรมแห่งจิตอยู่เหนือถ้อยคำและภาษานะครับ เอาละครับก็ข้อนี้ก็ ไม่ต้องอธิบายไม่ต้องขยายความเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าชัดแจ้ง แดงแจ๋อยู่แล้วนะครับ ต่อไปข้อที่ สองร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยเก้าสิบห้านะครับทุกสิ่งที่จิตคิดนึกไม่มีอะไรจริงแท้ ทุกสิ่งที่จิตคิดนึกไม่มีอะไรจริงแท้ มหาโลกธาตุในจักรวาลนี้ แม้ว่ามีสภาพมีสรรพสิ่งมากมายมหาศาล เพียงใด แต่ก็เปรียบประดุจฟองน้ำเล็กๆเม็ดหนึ่ง ดังนั้นจึงไม่มีมนุษย์สามัญไม่มีองค์พุทธะทั้งหลาย และไม่มีอริยบุคคลทั้งหลายรวมทั้งไม่มีจิตหนึ่งหรือจิตเดิมแท้แต่ประการใด เพราะภาษาและถ้อยคำที่กล่าวมานี้ เป็นแต่เพียงสิ่งที่จิตคิดปรุงแต่งขึ้นเพื่อเป็น สื่อความหมายต่อกันเท่านั้น เมื่อสรรพสิ่งเกิดจากจิตสร้างขึ้น จึงไม่มีลักษณะใดแห่งสรรพสิ่งและไม่มีสภาวะใดแห่งสรรพสิ่ง ที่เป็นความจริงแท้นั่นก็คือทุกสิ่งที่จิตนึกคิด ไม่มีอะไรจริงแท้ <coughs> นี่คือข้อที่สองร้อยเก้าสิบห้า ทุกสิ่งที่จิตคิดนึกไม่มีอะไรจริงแท้ <coughs> หรือจะเรียกว่ามายาก็ได้นะครับ ต่อไปข้อที่สองร้อยเก้าสิบหก ผู้บรรลุอริยสัจธรรมที่แท้ ผู้ใดประจักษ์แจ้งว่าไม่มีธรรมหรือไม่มีหรือธรรมไม่มี สภาวธรรมก็ปรากฏแก่ผู้นั้นแล้ว และคำพูดที่ว่าธรรมไม่มีก็ได้ถูกถ่ายทอดหรือสืบทอดต่อกันแล้ว คำพูดที่ว่ามีธรรมนั้นก็ไม่ได้มีธรรมตามคำพูด และตามภาษาแต่อย่างใดใครก็ตามหากบังเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ต่อความหมายของข้อความดังกล่าวผู้นั้นควรได้ชื่อว่า อริยบุคคล และควรถูกสมมุติหรือบอกหรือกล่าวขานว่า คือผู้บรรลุอริยสัจธรรมที่แท้นะครับ นี่คือข้อสองร้อยเก้าสิบหก ต่อไปข้อสองร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ ผู้เข้าถึงสภาวธรรมแห่งความว่าง ผู้เข้าถึงสภาวธรรมแห่งความว่างนะครับ เพียงทำจิตให้เป็นส, สมาธิสักขณะหนึ่ง และละเว้นในการคิดเป็นของคู่หรือทวิลักษณ์ เช่นดีชั่วสุขทุกข์บุญบาปมีไม่มีใกล้ไกลเป็นต้นผู้ใดปราศจากการคิดปรุงแต่งเป็นของคู่ทวินิยมหรือทวิลักษณ์ ผู้นั้นก็จะเข้าถึงสภาวธรรมแห่งความว่าง คือว่างจากความคิดปรุงแต่ง สภาวะแห่งความว่างนี้ใครจะเรียกมันว่าจิตว่างนิพพานอภาวะ หรือวิสังขารหรือชื่ออื่นใดก็ตามก็ล้วนเป็นคำสมมุติบัญญัติทั้งสิ้น นี่คือข้อที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดหรือข้อที่ห้าสำหรับวันนี้นะครับ เอาละครับจะขอแถมอีกหนึ่งข้อเป็นหกข้อ นะครับคือข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะครับ ภาวะของจิตก่อนและหลังคิดนึกคือพุทธธรรมพุทธภาวะ ภาวะที่แท้ของจิต ก่อนที่จะเริ่มคิดนึกปรุงแต่งก็คือสภาวะธรรม แห่งความว่างหรือสุญญตา นั่นก็หมายความว่าเมื่อความคิดปรุงแต่งสิ้นสุดลง หรือเมื่อความคิด เรื่องของคู่ทวิลักษณ์เช่นความมีอยู่ความไม่มีอยู่ความยาวความสั้น คนอื่นและตัวเอง ผู้กระทำและผู้ถูกกระทำสุขและทุกข์เป็นต้น สิ้นสุดลง เมื่อนั้นก็จะพบว่าจิตของมนุษย์ทุกคนมีพุทธภาวะอยู่แล้วโอ้ นะครับ ก็ วันนี้ก็ อ่านหกข้อนะครับ ข้อสุดท้ายคือข้อที่หกหรือข้อที่สองร้อยเก้าสิบแปดภาวะของจิตก่อนและหลังคิดนึกคือพุทธภาวะนะครับ เช่นเดิมนะครับ หากท่านฟังแล้วเกิดข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจนะครับ โปรดติดต่อ พูดคุยสนทนาธรรมนะครับหรือสอบถามข้อสงสัยได้ กับกับผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง นะครับ และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับเอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติการอ่านไว้เพียงแค่นี้ พรุ่งนี้พบกันใหม่นี่สวัสดีครับ